สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าห้าเทคนิคนะครับจอดรถในที่เปลี่ยวยังไงให้ปลอดภัยนะครับ <laughs> มีด้วยเหรอจอดในที่เปลี่ยวๆแล้วปลอดภัยอ่ะมันมีนะครับผม หลายครั้งนะครับที่เรานะครับจำเป็นต้องนำรถนะไปจอดในที่เปลี่ยวๆใช่ไหมครับซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโจรกรรมนะครับหรือถูกทำไม่ดีไม่ร้ายได้โดยง่ายนะแต่เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับวันนี้นะผมมีห้าเทคนิคในการจอดรถที่เปลี่ยวมาฝากกันนะครับซึ่งลดความเสี่ยงการเกิดเหตุร้ายได้อย่างแน่นอนครับจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หนึ่งเลยนะครับผม ไม่จอดรถขวางใครนะบางครั้งนะครับผมเราอาจจำเป็นต้องจอดรถในพื้นที่ที่ไม่มีช่องจอดมาตรฐานไว้ให้เช่นสนามหญ้าลานดินเป็นต้นนะครับควรเลือกช่องจอดที่ไม่ขวางรถคันอื่นนะรถรอบข้างยังคงสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายหากมีความจำเป็นต้องปลดเกียร์เพื่อให้รถเข็นได้ก็ต้องมั่นใจว่าล้อรถตั้งตรงและไม่อยู่ในแนวที่ถูกรถเข็นไปชนคันอื่นได้นะครับสองครับเก็บของมีค่าให้มิดชิดนะครับผมของมีค่าทั้งหลายนะครับก็เช่นพวกกระเป๋าถือกล้องถ่ายรูปกระเป๋าโน้ตบุ๊กเป็นต้นนะครับควรเก็บไว้ในกระโปรงท้ายนะครับหรือกล่องเก็บภายในรถอย่างมิดชิดนะไม่ควรเก็บกระเป๋าหรืออุปกรณ์ที่มีสายหิ้วไว้ใต้เบาะที่นั่งนะครับเพราะตัวสายอาจยื่นออกมาล่อตาล่อใจหัวขโมยได้นะให้จำไว้ว่าใต้เบาะที่นั่งเป็นจุดสำคัญที่โจรมักสังเกตของมีค่าเสมอนะครับผมสามครับผม double check นะก่อนเดินออกไปจากรถนะครับนี่อ่านี่ล็อกรถแล้วนะ หลังจากล็อกรถแล้วนะครับผมควรใช้มือดึงที่เปิดประตูอีกครั้งนะครับเพื่อให้แน่ใจแน่นอนว่ามันล็อกนะหากรถคันไหนนะครับที่ติดตั้งระบบกุญแจแบบพวกเอ่อ keyless entry อะไรอย่างนี้นะที่จะปลดล็อกประตูเองทุกครั้งเมื่อดึงที่เปิดนะก็ให้ก้มสังเกตดูว่าตัวล็อกภายในรถ อยู่ในตำแหน่งล็อกแล้วจริงหรือไม่นะครับผมสี่ครับการปลดล็อกด้วยกุญแจรีโมทเมื่ออยู่ใกล้รถเท่านั้นนะครับ เมื่อเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนขึ้นรถนะ ก็ไม่ควรปลดล็อกด้วยรีโมทจากระยะไกลเกินไปนะครับ เพราะอาจสบช่องให้หัวขโมยแอบย่องขึ้นรถได้ ควรกดปลดล็อกเมื่ออยู่ใกล้รถเท่านั้นนะครับ รวมถึงสังเกตสิ่งผิดปกติรอบข้างก่อนล็อกรถด้วยนะ เช่น มีคนแอบอยู่ในที่มืด หรือมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ในรถ เป็นต้นนะครับ หากพบก็ให้รีบออกจากพื้นที่โดยเร็วเสียก่อนเลยดีกว่านะครับ ห้า ครับผม ล็อกประตูโดยทันทีนะครับ เมื่อขึ้นรถนะ หลังจากขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ควรรีบล็อกรถโดยทันทีนะครับ เพราะปกตินะครับ คนเรามักใช้เวลาราว สิบถึงสิบห้า วินาทีเป็นอย่างน้อย ก่อนจะขับรถออกไป ซึ่งจังหวะนี้เองนะครับ อาจสบโอกาสให้โจรขึ้นมาบุกเข้ามาในรถของเราได้นะครับผม ทางที่ดีนะครับผม ขึ้นรถปุ๊บกดล็อกโดยทันทีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น ห้า เทคนิคนะครับ จอดรถในที่เปลี่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับผม ยังไงก็ลองทำให้เป็นนิสัยนะ แม้บางอย่างนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะ แต่ถ้าเกิดทำแล้วนะครับผม มันปลอดภัยต่อทรัพย์สินและชีวิตของเราได้นะ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ